ลือหึ่ง จเด็จ ส่อโดนเด้งแล้ว หลังพาสิงห์เจ้าท่าฟอร์มแย่ ลือกันหึ่งละแวกคลองเตย จเด็จ มีลาภ กุนซือใหญ่ของการท่าเรือเอฟซี ส่อแววจะโดนเด้งไปนั่งฝ่ายเทคนิคอีกรอบ หลังพาทีมสิงห์เจ้าท่า ผลงานสุดแย่ในการรีสตาร์ทไทยลีก 2 นัด หลังจากที่การท่าเรือเอฟซีแพ้คาบ้านต่อ
ที่
BG 0-1 เมื่อวันที่
เมื่อวัน
19 กันยายนที่ผ่านมาเกิดข่าวลือหนาหูในละแวกคลองเตยว่าจเด็จ
ก็
มีลาภ กุนซือใหญ่ของการท่าเรือเอฟซีอาจจะโดนเด้งอีกรอบ โดยแหล่งข่าววงในเผยว่า บอร์ดบริหารการท่าเรือเอฟซีไม่พอใจอย่างมากกับฟอร์มการเล่นของทีมใน 2 นัดที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นนัดที่ถูกปรับแพ้โปลิศเทโร 0-2 เมื่อสัปดาห์ก่อนที่ทีมเล่นไม่ดีและทำได้แค่เสมอ 1-1 ถึงนาทีที่
จน
88 ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ไฟดับ และมาในแมตช์ล่าสุดอีกที่แพ้คาบ้านต่อ BG 0-1 ทั้งที่ทีมลงทุนไปกว่า 50 ล้านบาทการเสริมทัพในช่วงพักเบรกโควิด
ใน
-19 ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าจเด็จ มีลาภอาจจะถูกโยกไปนั่งตำแหน่งประธานเทคนิคอีกรอบ เพื่อเปิดทางให้ทีมหาตัวกุนซือคนใหม่เข้ามาคุมทัพแทน สำหรับสถานการณ์ล่าสุด การท่าเรือ FC หล่นไปอยู่อันดับ 5 แข่ง 6 นัด มี 10 แต้ม ตามหลังจ่าฝูงทรูแบงค็อกยูไนเต็ดถึง 5 คะแนน และยังแข่งมากกว่าอีก 1 นัด